บ่อที่ขุดลึกกว่า สี่ เมตร เป็นความหวังของนายพเยาสืบรอด เกษตรกรที่ตำบลไม้งาม อำเภอเมืองจังหวัดตาก เพราะบริเวณนี้อยู่ไม่ไกลจากท้ายเขื่อนภูมิพลมากนัก อีกทั้งยังมีลำน้ำสายเล็กๆ ที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรม ที่แล้งปีนี้มาเร็วกว่าปกติ จนทำให้ผืนนากว่า ยี่สิบห้า ไร่ กลายเป็นผืนนาร้าง แต่ความหวังทั้งหมดก็ต้องพังพินาศลงเพราะยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไหร่ ก็เจอแต่หินและดินทรายเท่านั้น
นายี่สิบห้าไร่นี่ทำไม่ได้เลยน้ำไม่มี ต้นไม้ก็น้ำก็แห้ง
ค่ะ
ครับ
ปีนี้คิดว่าภัยแล้งน่าจะรุนแรงไหมคะ
รู้สึกว่าจะรุนแรงกว่าปีที่แล้วมาก ครับเพราะว่าดูแล้วเริ่มระยะต้นต้นปีก็น้ำก็ไม่มีแล้ว ปกติแต่สมัยก่อนนี้ก็ เดือนพฤศจิกาธันวายังมีน้ำอยู่แต่เดี๋ยวนี้นี่พฤศจิกาธันวาน้ำแห้ง
ระดับน้ำในเขื่อนภูมิพลที่เรากำลังเห็นอยู่นี้เป็นเครื่องบ่งบอกให้รู้ว่าขณะนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนที่สามารถใช้ได้มีน้อยเต็มทีซึ่งความจุเขื่อนภูมิพลสามารถรองรับน้ำได้มากถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ปัจจุบันกลับมีน้ำในเขื่อนที่สามารถนำออกมาใช้การได้เพียงแค่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นแค่ร้อยละสิบแปด เท่านั้น ทำให้กรมชลประทานสั่งงดการระบายน้ำตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปเพราะน้ำในเขื่อนภูมิพลในช่วง สองถึงสาม ปีหลังที่ผ่านมา มีการดึงน้ำออกมาใช้จนปริมาณน้ำสำรองเกือบหมด ประกอบกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงทำให้มีน้ำฝนตกลงเขื่อนน้อยลง
สิ่งที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวเนี่ยคือ คือฝนฟ้าฤดูกาลมันเปลี่ยนไปนะครับฝนมันก็ตกไม่ตรงตามฤดูกาลเดี๋ยวปีที่แล้วก็ไปตกด้านท้ายเขื่อนซะมากไม่ตกเหนือเขื่อนการเก็บน้ำก็ทำได้น้อยนะครับคืออนาคตเนี่ยเราต้องวางแผนที่จะหาแหล่งน้ำในในพื้นที่นะครับนะครับ ให้มากที่สุดเพื่อให้มีการเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับนะและจังหวัดตากเองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการที่จะสร้างแหล่งน้ำได้มากนะครับแต่ติดปัญหาเรื่อง มวลชนนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจเพื่อให้เขายินยอมเสียที่ดิน ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับหรือแหล่งน้ำ
พื้นที่ลุ่มน้ำปิงทั้งหมดอยู่ในเขตชลประทานเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน ไร่ แต่อยู่นอกเขตชลประทานอีกกว่า หนึ่งล้านสองแสน ไร่ ทำให้โครงการชลประทานตากเร่งแก้ปัญหา ทั้งการวางแผนการใช้น้ำร่วมกับชุมชน การหาแหล่งน้ำเก็บกักใหม่ รวมไปถึงโครงการผันน้ำจากเขื่อนภูมิพล ด้วยการทำอุโมงค์ผันน้ำ และแนวท่อส่งน้ำ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรท้ายเขื่อน วิกฤตน้ำที่เกิดขึ้นในขณะนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นทุกปี ไม่เพียงแต่เขื่อนภูมิพลเท่านั้น แต่เขื่อนหลักๆของประเทศอีกหลายเขื่อน ต้องเผชิญกับปัญหานี้ไม่แพ้กัน ดังนั้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งบูรณาการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก่อนจะเกิดวิกฤตไปมากกว่านี้ค่ะ อัชราวรรณ สุวรรณสมบัติ Voice TV รายงาน